ละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้ฤกษ์ดีงามดีนะครับ ในการบวงสรวงละครนะครับ ซึ่งนักแสดงนะครับทั้งเรื่องก็มาในวันนี้นะครับ รวมถึงทีมงานทุกคนก็มา ร่วมกันบวงสรวงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัยกันในวันนี้ครับ
กับบทพระเอกเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ด้วยตัวนนท์ครับในเรื่องชื่อนนท์ก็เป็นตัวที่แบบ comedy อยู่แล้วนะครับ เป็นตัวสนุกสนานคอยแบบ จัดการเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับในเรื่องนะครับ เพราะว่าละครจริงโลหลักเราถ่ายที่ทะเลนะครับ เป็นละครเกิดขึ้นที่ทะเล นะครับ แล้วก็จริงๆเราก็ถ่ายทะเล แล้วก็มี comedy มีพระอาทิตย์ตกดินสวยงามโรแมนติกอะไรมันก็อยู่ในแถวทะเลหมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะพอมันเป็นละครแบบว่า
ใช่
remake กลับมา remake อีกรอบหนึ่งกดดันไหมในตัว
ครับ ไม่กดดันเลยครับ เพราะว่าเราไม่ได้เปรียบเทียบกับเวอร์ชันเก่าเนาะแล้วก็ด้วยพี่วุฒิผู้กำกับภาคที่แล้วเวอร์ชันที่แล้วพี่วุฒิก็เป็นคนกำกับเองด้วยพี่วุฒิก็เปลี่ยนบท รื้อบททุกอย่างทิ้งหมดนะครับ แค่รักษาโครงเอาไว้ แล้วก็ใส่ตามสไตล์ตัวละครที่เขาเลือกมาแสดงนะครับ ว่าตัวนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ให้เล่นทางใหม่เลย เพราะว่าให้มันเป็นปีแบบปี 2022 เลยอะไรเงี้ยครับ ใช่
จริงๆตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ครับก็ที่
จากเรื่องนี้
โอเค8 ตุลานะครับ on air เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ แล้วก็มีละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิด
ร้อนไหม
รอ <laughs> ตอนนี้เงาแดดแล้ว
เออ
อ่า
ครับ แล้วก็8 ตุลานะครับวงไม่ใช่8 ตุลาละคร on เรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ แล้วก็ถ่ายแม่ปูเปรี้ยวแล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งของทางมีเดียครับ
อืม ตอนนี้ได้ไป
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้ไปเดินสายออกงานอีเวนต์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะตามต่างจังหวัด
มีครับล่าสุดไปงานที่เพชรบูรณ์มาใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็
หมายถึงว่าการตอบรับในช่วงหลังจากโควิดอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
ดีครับดีครับก็ แฟนๆก็ยังน่ารักเหมือนเดิมใช่ครับ ใช่
บรรยากาศเหมือนบรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วแต่ก็ยังไม่เหมือนเดิมมากเท่าไหร่เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เต็มที่มากกว่านี้ด้วยความที่แบบเราอยู่บนเวทีจับไม้จับมือลงไปถ่ายรูปข้างล่างกอดคออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยระยะห่างที่มันจะต้องเกิดขึ้นด้วยโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ก็ยังเต็มที่เหมือนเดิมครับแต่เราก็ยังรักษาระยะห่างไว้
อืมแต่ก็ยังโอเคที่ยังได้ออกไปเจอแฟนๆ
ใช่ครับใช่
งานค่อนข้างเยอะไหมคะ
ตอนนี้เยอะครับตอนนี้เยอะเพราะว่าโหนทำออนไลน์ด้วย
อืม
ทำออนไลน์ทำซีรีส์ทำ organize ด้วยครับ
โอ้
ใช่ครับ
ซีรีส์คือซีรีส์
งาน เยอะขนาดนี้นี่คือเรื่องความรักเป็นยังไงคะ
ความรักดีครับความรักก็สดชื่นครับ
มันจะมีข่าวด
ใช่ ใชี่ก็คือตั้งใจก็คุยไว้อะนะครับว่าเอ้ยเดี๋ยวสัก เร็วๆนี้เร็วๆนี้ก็ จะแบบว่าให้มัน ถูกต้องตามประเพณีอะครับ
อืม็
แล้วก แต่ว่าเรื่องนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่เขานะครับแต่เราสองคนเราได้คุยกัน ครับ
คุยกันไว้ว่ายังไงคะ
ก็อยากให้ ภายในเร็วๆเนี้ยครับสัก ปี2ปีเนี้ยน่าจะมีข่าวดีแบบ ใช่ในการที่ จะแบบ มีครอบครัวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่าง
ใช่
เราคุยกันลึกยังอะไรขนาดเพราะอย่างบางคนเขาอาจจะอะแต่งงานเฉยๆหรือว่าเราวางแผนที่จะอยากมีลูกแล้วเราก็เลยอยากจะแต่งงานเลยหรืออะไรแบบ
เรื่องวางแผนมีไอ้ตรงเรื่องมีลูกน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเราก็รู้จักกันมาประมาณ6ปี7ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็อยากที่จะ เราก็โตแล้วเนาะแล้วก็ เราก็เชื่อว่าตอนเนี้ย หน้าที่การงานเราก็เริ่มมั่นคงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เป็นนักแสดงอย่างเดียวครับผมเปิดบริษัททำ
อืม
organize นะครับแล้วก็ ทำ production ด้วยทำเปิด Production House นะครับ ก็งานมันเริ่มมันทิศทางอนาคตมันมั่นคงมองเห็นอนาคตครับก็เลยแล้วก็อาชีพนักแสดงก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เรารัก
มองเห็นอนาคตเออ
นะครับมันก็เลยน่าจะถึงเวลาแล้วแหละที่เราน่าจะ เปลี่ยนจากคนสองคนแล้วก็เป็น Family มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นช่วงจังหวะที่กำลังดี
ใช่ๆ
แต่บางคนก็อาจจะแบบอุ๊ยเรายังอยาก เออ feel ว่าเร็วไปแต่ยังอยากเป็นพระเอกยังมีงานต่อเนื่องอีเวนต์อะแบบยังไม่ได้คิดถึงแต่คือกายเรานี่แบบ
ครับ
คิดถึงเรื่อง
ผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนแฟนคลับผมโชคดีอย่างหนึ่งนะครับผมเชื่อว่าแฟนคลับผมน่ารักแล้วก็เขารักใครผมก็รักด้วยครับแล้วก็อีกอย่างมันน่าจะเป็น ยุคใหม่แล้วที่แบบ
อืม
ที่เราเห็นว่าเฮ้ยเราทำงานด้วยได้แล้วก็เราสามารถมี Family ด้วยได้
อืม
นะครับแล้วก็แฟนคลับเรา เขาเรารักใครแล้วเขาก็รักด้วยนะครับเชื่อตรงนั้น
อะไรที่ทำให้เราอยู่กับคนนี้คะเลือกคนนี้
อยู่ด้วยกันแล้ว เขาเป็นที่ปรึกษาให้ทุกอย่างอยู่ด้วยแล้วมันสบายใจเอางี้เราพูดกันง่ายๆว่าถ้าเราผมเชื่อว่าทุกคนมีอยู่แล้วเวลาอยู่กับใครแล้วเราสบายใจอันนั้นมันคือคำตอบอะครับว่าเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจ
อยากจะแบบเหมือนก้าวต่อไปอีก step หนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
ไม่กลัวว่าแบบงานจะหดหรือว่าอะไรยังอยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้คิดว่ามันไปด้วยกันได้
ถามว่ากลัวไหม ก็ เรามันเป็นอนาคตอะเนาะเราก็ไม่ได้อยากที่จะแบบคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะอย่างงั้นอย่างงี้อย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเชื่อว่าวันเนี้ยเราตัดสินใจทำอะไรแล้วเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วเราเชื่อว่าทุกคนที่เขารักเราเอ็นดูเราเขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสเรา
อืม
นะครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะ อยู่กับเราอยู่เคียงข้างเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิดมิติใหม่ของพระเอก
เปิดติมิติใหม่ครับผมว่ามันเป็นยุคใหม่แล้วครับ
<laughs> อืม
ใช่สำหรับผมนะ
โอเค
ทางบ้านเร่งไหมคะ
อะไรนะครับ
ทางบ้านเร่งไหม
ไม่เลยไม่เร่งไม่เร่งครับไม่เร่งทาง
แต่ก็ยังอยากมีน้องมีอะไรอย่างงี้นะไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยากคือเหมือนคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่ได้คิดอยากจะมีครอบแบบมีน้องอะไรอย่างเงี้ยมีลูกอะ
โอเคแต่ผมอยากก็อยากมีนะครับผมก็อยากมี Family เพราะว่า ไม่รู้สิผมคิดว่าผม สำหรับผมผมมั่นใจแล้วผมก็มั่นคงมากๆอะครับก็เลยที่พร้อมอะไรอย่างเงี้
มันสำคัญ
ค่ะ
ย
แต่เรื่องแบบ plan แบบขอแต่งงานหรืออะไรก็มี plan ในหัวไว้บ้างแล้วนะคะ
ใช่
คือต้องรอเซอร์ไพรส์อย่างเดียว
ใช่ครับ แต่ก็คุยกับเขานะก็คุยกับเขาเขาก็พูดตรงๆว่าโอเค เดี๋ยวเราจะตอนนี้เรารู้กันแล้วเราเข้าใจกันแล้วแล้วก็เดี๋ยวเรา จะไปคุยกับทางบ้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นกิจจลักษณะแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมก็เขินนะเนี่ยที่แบบมาสัมภาษณ์เพราะว่าจริงๆแล้ว ต้องแจ้งก่อนว่าตัวผมยังไม่ได้แบบ เอ่ยปากกับคุณพ่อคุณแม่เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ใช่ประมาณนั้น
คือถึงจะเป็นคนแบบยุคใหม่แล้วแต่ก็ยัง เข้าตามตรอกออกตามประตูทำอะไรชัดเจน
ใช่ครับถูกต้องถูกต้อง
ต้องไปคุยกับผู้ใหญ่
อยากไปแจ้งผู้ใหญ่ก่อนอยากไปแจ้งคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราสองคนน่ะก็เห็นแบบความว่าตัดสินใจทั้งคู่อะไร น่ารักไหมน่ารัก
น่ารัก
เร็วๆนี้ครับ
คนอายุเท่าไหร่
27แล้วครับ
น้อยมากเลยนะเธอ
ครับ จะได้ทันใช้
โอ้อยากมีลูกทันใช้ใช่ไหม
กล้องนี้นะคะหนึ่ง อีกรูปค่ะหนึ่ง
สนุก แนวนอนด้วยนะแนวตั้งด้วยนะ
ขอกล้องนี้นะคะ